ถ้านับครั้งก็จะมาประมาณ 6-7 ครั้งได้แล้วค่ะมาทุกครั้งก็คือจะได้โชคหลักหมื่นขึ้นไปทุกครั้งเลยบอกกับท่านว่าเรามีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกท่านไปถ้าเราสำเร็จเราอยากจะเอาอะไรมาถวายท่านชื่อแนนนะคะส่วนมากหนูมาหนูก็จะมาทำบุญแล้วก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินทำโรงทานที่นี่ค่ะถ้านับครั้งก็จะมาประมาณ 6-7 ครั้งได้แล้วค่ะมาทุกครั้งก็คือจะได้โชคหลักหมื่นขึ้นไปทุกครั้งเลยหนูจะไม่ได้มาทุกงวดนะคะก็จะมางวดเว้นงวดอย่างเงี้ยค่ะพอได้โชคก็จะกลับมาเอาน้ำเอาข้าวมาถวายอะค่ะเวลามาขอก็บอกท่านว่าเราจะหมั่นทำบุญนะคะคือเราจะใช้การตอบแทนท่านด้วยการทำบุญบอกกับท่านว่าเรามีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกท่านไปแล้วก็ถ้าเราสำเร็จเราอยากจะเอาอะไรมาถวายท่านแบบนี้ค่ะก็จะได้ทุกรอบอะมันแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะคะบางคนก็คือมีความเชื่อแล้วก็มาไหว้พระในวัดก็เป็นพระพุทธศาสนาเหมือนกันแล้วก็กราบไหว้พระแล้วเราก็มีความเชื่อของเราเป็นส่วนบุคคลควบคู่กันไปอะค่ะถ้าทริคสำหรับหนูนะคะก็คือเรามาด้วยความศรัทธาค่ะแล้วก็ความจริงใจต่อท่านเราจะได้การตอบแทนกลับไปอยู่แล้วก็คือเราบอกท่านไปว่าเรามีความทุกข์เกี่ยวกับอะไรแล้วเราก็จะทำอะไรให้กับท่านอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูก็คือบอกว่าจะมีการทำบุญเอาข้าวสารมาถวายเพื่อเป็นการตอบแทนขอเชิญชวนเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดดอนใหญ่นะคะที่นี่คือถ้าสำหรับหนูคือศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะแล้วก็มีพระหลายอย่างมีหลวงพ่อสามดีหลวงพ่อดอนใหญ่ใจดีนะคะมากราบสักการะท่านเยอะๆนะคะ